บ้านหรูริมทะเลสาบ เจมส์ เรืองศักดิ์ คู่สามีภรรยายุค เก้าสิบ ชื่อดัง อย่างนักร้องนักแสดงคุณพ่อลูกหนึ่ง เจมส์ เรืองศักดิ์ กับคุณก้อยณัชชาภรรยาคนเก่ง ที่มีดีกรีเป็นถึงคุณครู เตรียมเปิดอู่มีลูกคนที่สองแล้วล่ะค่ะ หลังลูกสาวน้องเมดาบอกอยากมีน้อง แม้ในก่อนหน้านี้ครูก้อยจะเคยมีลูกยากจนต้องพึ่งทางวิทยาศาสตร์มาแล้วก็ตาม แต่งานนี้บอกเลยว่าทั้งคู่เอาจริง มีองค์ความรู้ด้านมีบุตรยากแน่นมาก อีกทั้งเจมส์ เรืองศักดิ์ยังขึ้นแท่นสามีดีเด่น ที่ก่อนหน้านี้ได้ทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านซื้อที่ดินและบ้านให้ภรรยาสุดที่รัก หลังนี้ สี่สิบ ล้าน และซื้อของขวัญที่ซื้อให้เขาตอนต้นปีไปซื้อที่ดินติดทะเล อันนั้นก็อีก สี่สิบ ล้าน ซึ่งในตอนนี้ที่ซื้อเพราะในช่วงสถานการณ์ไม่ค่อยดี ไปเก็บตัวที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านคุณพ่อตาแม่ยาย พอไปอยู่นานๆจะไปเที่ยวที่ไหนก็ดูโล่งๆ ไปเที่ยวทะเลแถวนั้นภรรยาก็เปรยๆว่าอยากได้ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ริมทะเล เราก็เลยจัดให้ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดเลยค่ะ ซึ่งเรื่องความหวานกับภรรยาทุกวันนี้หวานมากกว่าเดิม เพราะเรามีความรู้สึกว่าในตอนนี้เราเป็นหน่วย support เหมือนเราเป็นหลังบ้าน ต้องให้ทั้งความสุขทางจิตใจและร่างกาย ซึ่งทุกอย่างตอนนี้กำลังเตรียมมีลูกคนที่สองแล้วล่ะค่ะ ถามว่าเราว่างไหมว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คราวนี้คุณพ่อบอกอยากได้ลูกสาว เขาอยากให้เป็นเพื่อนกับเมดา แล้วคนที่สามคอยเป็นสายชาย ซึ่งเราต้องการเก็บหมดแหละสามตัวสามคน แต่ก้อยบอกขอชายก่อน เผื่อเวลาให้กำเนิดแก่ เผื่อไม่ได้ใส่ตัวที่สามจะได้จบค่ะ
Lost up Mulholland Drive. Steady cruising down I five. I get ready, lost up Mulholland Drive.